สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam อ่าวันนี้นะครับหลังจากที่ทุกคน ไม่สิ อาจจะมีบางคนอยากเห็นพี่บิ๊กอยู่ใน Socialcam บ้างนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูบ้างทักทายเลย เฮ้ย
อะไร ทำงานอยู่ทำงานอยู่
แหมทีนี้ขยันเชียว ทักทายเพื่อนๆหน่อยเลย
บ๊ายบายครับแค่นี้แหละ
บ๊ายบายครับวันนี้มาช่วยพี่บิ๊กทำงานที่บ้านก็ เดี๋ยวทำงานก่อนเนาะตัดโมตัดโมเอามาโชว์หน่อยเลย
ยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวก่อน
นี่นี่เป็นโมนะคะทำไม่ได้หลายชั้นแล้ว
เอาอากาศไปโชว์เขาทำไม
อันนี้เป็นโมอันนึงต้องทำอีกสามสี่อัน ครับเดี๋ยวทำงานก่อนนะครับบ๊ายบายพี่บิ๊กบ๊ายบายก่อน หันหน้ามา ตอนนี้ก็แอบที่บ้านอยู่